วันนี้ผมมี 2 ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับในตลาดเมืองไทยสำหรับรถเก๋งซีดานยอดนิยมนะครับ ขวามือผมเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเขานะครับแรงม้า 200 กว่าแรงม้าเช่นกัน ส่วนซ้ายมือเป็น Honda Accord 2,000 cc นะครับรุ่นนี้มากับ เครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าเช่นกันนี่ก็ 200 กว่าแรงม้ามากกว่า Toyota 4 แรงม้าคือนี่ 215 ส่วนขวามือ Toyota CC เยอะกว่านะครับแต่รวมกันแล้ว 211 แรงม้าผมว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีมากๆเดี๋ยวผมพาดูคันด้านขวามือผมก่อนและสำคัญนะวันนี้ตามปกเลยว่าราคาดีนะครับคู่ต่อสู้สองค่ายนี้ราคาดีมากคันนี้เป็นสีขาวมุก White Pearl นะครับจะเห็นว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ LED กันชนหน้า two-tone นะกะระยะซ้ายขวามีไฟตัดหมอกด้านหน้า คันนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูห้องโดยสารห้องเครื่องยนต์ก่อนนะฮะว่าเครื่องยนต์ไฮบริด รุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับ เปิดฝากระโปรงดูนะครับคันนี้ห้องเครื่องสวยมาก เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับคันนี้มาคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับนะห้องเครื่องสวยมากเป็น Dynamic Force Hybrid นะครับ Hybrid System 4 สูบ A25A 2,487 ซีซี นะครับ เฉพาะเครื่องยนต์แรงม้าเขาอยู่ที่ 178 แต่รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเป็น 211 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะฮะรองรับน้ำมัน E20 นะครับ นะ คันนี้สติกเกอร์ต่างๆนะที่เห็นนะ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงรวมไปถึง น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคันนี้นะฮะเช็คศูนย์ตลอดนะดูจากกระป๋อง น้ำยาหล่อเย็นฮะสีแดงสีชมพูอย่างเงี้ยบ่งบอกแล้วว่าคันนี้ เช็คที่ศูนย์ตลอดเพราะในศูนย์จะใช้น้ำยาสีนี้สวยมากนะครับมาต่อมาที่ล้อนะครับล้อเป็นดันลอปนะยางดันลอป SP Sport ขอบ 17 นะครับ Toyota Hybrid รุ่นนี้ขอบ 17 นะฮะมีหลังคาซันรูฟนะครับมีหลังคาซันรูฟด้วย นะครับมีหลังคาซันรูฟ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้ามีจอมี navigator มีที่วางแก้วมีทุกอย่างนะครับสะดวกสบายมากนะครับอำนวยความสะดวกและด้านหลังก็กว้างขวางนะครับเป็นรถขวัญใจผู้บริหารนะครับเป็นรถขวัญใจผู้บริหารพื้นที่วางขานะรองเล็กเนี่ยนะเหลือเฟือเลยนะครับมีม่าน ด้านข้างนะครับเพื่อลดแสงและก็เพื่อความเป็นส่วนตัวหลังคาซันรูฟเป็นอุปกรณ์นะครับ สำหรับรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับคันนี้ไมล์ 116,000 กิโลปี 2019 ใหม่มากๆสีขาว White Pearl นะครับท่านใดชอบสีขาวสีนี้ปลอดภัยนะครับห้องยางอะไหล่ ยางอะไหล่แม่แรงยังไม่เคยใช้เลย นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับ ใหม่มากๆนะครับแม่แรงยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งาน นะครับ กล้องมองหลังกล้อง รอบคันนะพูดง่ายๆนะระบบเตือนนะครับรถด้านข้างซ้ายขวามีให้ครบต่อมาที่ Accord นะ Accord ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่รูปหล่อมากๆนะครับรูปหล่อมากๆโดดเด่นที่ กระจังหน้าใต้กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับเพิ่มความเข้มดุดันไฟหน้าเขาเป็นชั้นๆนะไฟหน้าสวยมากไฟตัดหมอกนะฮะเป็นชั้นๆนะเป็น ไฟที่สวยผมชอบมากไฟ Accord โดดเด่นมากนะครับเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ จริงๆ Accord มีเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบที่ประจำการในตัว Civic ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ใน Accord ด้วยเช่นกันส่วนคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ เป็น Accord Hybrid ที่มีชื่อทางการว่า Sport Hybrid IMMD นะฮะ Intelligent Multi-Mode Drive นั่นเองนะครับซึ่งมีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับทำหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับอีกตัวหนึ่ง ขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งเป็น generator นะครับสร้างกำลังไฟ นะครับเครื่องยนต์มีรหัสว่า LFB1 4 สูบนะครับ 1,993 ซีซีนะครับเฉพาะเครื่องยนต์บล็อกนี้ 145 แรงม้ารวมกับมอเตอร์อีก 184 นะฮะแรงบิด 315 นิวตันเมตรนะครับ นะเพราะฉะนั้นเองคันนี้รวมนะครับพละกำลัง มอเตอร์กับเครื่องยนต์แล้ว 215 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที นะครับเกียร์อัตโนมัติเป็น ECVT ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเอง ห้องเครื่องยนต์นี่ก็สวยมากคันนี้ไม่มีการชนไม่มีอุบัติเหตุ 100% เช่นกันสติกเกอร์ บาร์โค้ดนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมด้านหน้ายังอยู่ครบเครื่องสวยมากและคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ล้อเนี่ยชอบที่ล้อเขาเป็นลายใบพัดนะครับลายใบพัด5ก้านขอบ 18 นะฮะมากับยาง Goodyear Eagle ปี 23 ยางยังดีเลยนะครับเพราะนั้นเองไฮบริดด้านข้างบน บังโคลนหน้าซ้ายขวาเหมือนกันกับโตโยต้านะครับ ต่อไปมาที่ห้องโดยสาร เบาะไฟฟ้าเช่นกันพวงมาลัยหน้าจอนะครับที่วางแก้วโหมดเกียร์โหมดสปอร์ตโหมดประหยัดให้มาครบเช่นกันนะครับไม่ได้แพ้กันเลยถึงบอกว่าเป็นคู่ต่อกรที่สูสีกันมากรวมไปถึงนะครับรวมไปถึง รวมไปถึงม่าน นะม่านก็ให้มานะครับไม่ได้น้อยหน้ากัน โตโยต้ามีนะครับ Honda ก็มีเพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็บังแดด คันนี้ไม่มีซันรูฟนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นไฮบริดไม่ใช่รุ่น Tech ถ้าท็อปสุดจะเป็นรุ่น Tech นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นนะฮะไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับ รถใหม่พอๆกัน1,630,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะนั้นเองวันนี้นะฮะราคาดีราคาประหยัดแน่นอนอ่ะดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังมีถาดยางปูพื้นให้นะครับ อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะครับ ใหม่มากๆ ไม่มียางอะไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ปั๊มลมเติมลมไม่เคยใช้เลยนะฮะมีสายชาร์จ สายพ่วงแถมมาให้นะฮะมีปั๊มลมมีขอลากมีอะไร ไม่เคยลากไม่เคยใช้เช่นกัน ใหม่มากๆเช่นกันครับ Honda Accord Hybrid สีบรอนซ์เงินนะครับ สวยลงตัวนะสองคันนี้ชอบยี่ห้อไหนชอบรุ่นไหนนะ ผมบอกว่า ดีทั้งสองรุ่นดีทั้งสองคันนะครับไม่จะเป็นสีขาว Toyota Camry Hybrid คันนี้ 211 แรงม้า ส่วนซ้ายมือสีบรอนซ์เงิน Honda Accord 215 แรงม้า วันนี้มาในราคาสุดคุ้มค่านะครับ ให้ราคาเท่ากันนะครับ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาท 859,000 บาท รถใหม่1,600,000 กว่าๆเท่าๆกันนะครับ 1,624,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเอง ราคาประหยัดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะ1.6 ล้านเหลืออยู่ 859,000 บาท สนใจคันไหนชอบคันไหนนะฮะโทรมาคุยกับผมได้ 084-777-6699 หรือจะมาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้ทุกวันนะครับ จะนั่งเครื่องบินมานั่งรถไฟ ขับรถยนต์ส่วนตัวมาหรือนั่งรถบขสมาเราไปรับอยู่ใกล้ๆนะครับ มาพักที่อุบลฟรีไม่มีค่าที่พักนะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถ add ไลน์ผมได้แล้วนะครับ จากไลน์ที่เพื่อนเต็มนะหลายท่านติดต่ออาจจะไม่สะดวก @ มงคลคานะครับ @ มงคลคาท่าน add มาส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูนะครับ สนใจคันไหนอยากได้รถสำหรับเดินทางรถ ซีดานคันใหญ่สุดคุ้มค่าราคาเหลือประมาณ 50%เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์มีรถเข้าใหม่ราคาดีๆ จะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวัน ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ